รีวิวนะคะ ที่ตากผ้าแบบหมุนค่ะ หมุนตามลมเลยนะคะ ถ้าเอาผ้าไปแขวนเนี่ยเขาจะหมุนเลย หมุนตามลม แล้วก็เนื้อที่นี่เยอะด้วยนะคะ เนื้อที่ตากผ้านะเยอะมาก ก็คือมี1เส้นที่1เส้นที่2เนี่ยค่ะ เส้นที่2ก็มาเส้นที่3เส้นที่4เนี่ยค่ะ ที่จับอยู่เนี่ย แล้วมาเส้นที่5แล้วก็เส้นเล็กเส้นนี้นะคะ ไว้ตากกางเกงในชุดเล็กชุดน้อยนะ เส้นที่6นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมด3 1 2 3 4 มี3มีทั้งหมด4นะคะ เนี่ยค่ะ1แล้วก็2นะคะ แล้วก็3และอันนี้อันสุดท้ายนะ4เนี่ยค่ะ ความกว้างนะคะ ตากผ้าเป็นพวกผ้าห่มชั้นนอกได้ ส่วนด้านในก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าธรรมดา ด้านในสุดก็จะเป็นพวกกางเกงในยกทรงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วไอ้ตัวยึดเนี่ยค่ะ เนี่ยตัวยึดนะคะ เขาจะยึดแบบนี้ ส่วนลวดนะคะ เนี่ยเขาจะเอามาใส่เป็นรูแบบนี้ค่ะ ทุกจุดเลย นะคะ ก็ใส่ยึด เนี่ยยึดอันนี้เสร็จ ก็มาสอดอันนี้ต่อนะคะ แล้วก็สอดตามกันไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็มัดอันนี้อันสุดท้ายนะคะเขาก็ สอดตามกันไปตามกันไปแบบนี้ค่ะ ตามกันไปจนถึงจุดที่เขามัดนะคะ เนี่ย เขาก็จะมามัดซ้อนไว้ตรงนี้ ส่วนไอ้ตัวที่ทำให้หมุน ที่นั้นไม่แน่ใจว่าเป็นไอ้ตัวนี้เปล่านะคะ น่าจะใช่นะคะ นี้ช่างเขาจะมองเป็นนะ เนี่ยค่ะ ช่างมองเป็น แล้วก็ จะมีตัวนี้อีกนะคะ ไอ้ตัวนี้อาจจะ เป็นตัวยกขึ้นยกลงนะคะ แล้วก็เป็นตัวล็อก เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยตัวหมุนเนี่ย เป็นตัวหมุน คือขันให้แน่นได้ เนี่ยค่ะ ก็ทำมาตรฐานนะคะ แล้วก็ฝังลงไปใต้ดินแบบนี้เลย คือยึดอยู่ที่เดียวนะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะ พี่นัทไม่แน่ใจหรอกว่าคนที่เขาเป็นช่าง น่าจะรู้นะคะ เขารู้อยู่แล้วแหละ คนที่เขาเป็นช่างนะ ที่เขาทำในประเทศไทยบ้านเรานะ ถ้าเขาเห็นรูปแบบแบบนี้นะ คือมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ คือพี่นัทเนี่ยไปถามเขาก่อนว่ามีแบบนี้ไหม เขาก็เลยบอกว่าไม่มีต้องสั่งทำ แล้วมันเป็นแบบไหนเขาก็ถามมา พี่นัทก็เลยรีวิวซะเลยนะคะ แล้วก็ จะส่งให้เขาดูด้วยนะคะ แล้วก็ถือโอกาสแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน คือพี่ธนัทไปที่เมืองไทยนะ มันจะมีราวตากผ้าแบบลาก ได้หรือว่าเข็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตรงนี้มันยึดอยู่กับที่เลยนะคะ แล้วลมก็จะช่วยให้ผ้าแห้งเร็ว ผสมกับแดดเข้าไปนะคะทำให้ผ้าเหมือนกับถูกอบเลย แล้วมันก็จะแห้งไวด้วยอะค่ะ พัดให้ผ้าแห้งเร็วนะคะ บวกกับแสงแดดอ่อนๆ โอ้โห นี่ขนาดตอนเช้านะคะ ยังไม่ถึง 20 นาทีเลยค่ะ ตากผ้าเสร็จผ้าแห้งแล้วอะค่ะ คือลมจะตี คือลมจะเป่าให้อะค่ะ ตอนนี้ก็ตากผ้า เอาส่วนน้อยๆนะคะ มาตาก อันนี้ก็ อะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าขนหนูนะคะ ซึ่งจะตากในริมนอก ส่วนชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ย ก็จะตากด้านใน คือมีที่ตากเยอะมาก เรียกว่าพอเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ การทำงานของเขานะคะ ก็จะมีลมเป็นตัวช่วยนะคะ แล้วเขาก็จะหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ช่างบางคนบอกว่าทำง่ายจะลองทำดูนะคะ